รู้ไหมว่าใครแอบคิดถึง
อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นใครนะ
รู้ไหมว่าใครที่คอยห่วง
แต่ตอนนี้รู้ไม่มีอ่ะ
รู้ไหมว่าใครที่คอยห่วง
ฮะฮะ
เขาฝันถึงเธอมาตั้งนาน
คงไม่มีมันคงไม่จริงมันคงไม่มีนะ
ทำไมไม่รู้ ทำไมไม่เห็นว่าใครที่เป็นขนาดนั้น รู้ไหมเขารออยู่นานแล้ว
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อ่ะ
รู้ไหมเขาคอยเธอคนเดียว
ล้อเล่นล้อเล่นอ่ะ
รู้ไหมเขารอให้เลิกเลี้ยว
โอ๊ยไม่จริงมันคงไม่มีหรอก
เขาหลงรักเธอมาตั้งนาน
ไหนอ่ะไหนอ่ะไหนอ่ะ
ทำไมไม่รู้ ทำไมไม่เห็นว่าใครคนนั้นน่ะเป็นฉัน
ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะ ก็ใครมันจะไปเข้าใจ ไอ้เรามันคงไม่รู้หรอก ไม่บอกก็คงไม่รู้ใจ รู้ไหมกับเธอและเราไม่น่าคิด
ก็ลองคิด
เพราะคิดแล้วมันคงเป็นไปไม่ได้
เป็นไปได้
รู้อยู่ว่าเราอ่ะไม่เอาไหน
ไม่จริงไหม
ไม่เลยไม่คิดว่าเราจะโชคดี
ลองมองก็รู้ ลองดูก็เห็นว่าใครคนนั้นน่ะเป็นฉัน
เอ้า ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะ ก็ใครมันจะไปเข้าใจ ไอ้เรามันคงไม่รู้หรอก ไม่บอกก็คงไม่รู้ใจ ใครมันจะไปรู้ล่ะ ใครมันจะไปเข้าใจ ไอ้เรามันคงไม่รู้หรอก ไม่บอกก็คงไม่รู้ใจ
แล้วเธอเอง
เธอเองคิดอย่างไร
คิดยังไง
ถ้าเธอได้รู้ว่าใครชอบเธอ แล้วเธอเอง
เธอเอง
พูดอย่างไร ถ้าจะบอก
ว่าใจตรงกัน
ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะ
ก็ใครมันจะไปเข้าใจ ไอ้เรามันคงไม่รู้หรอก ไม่บอกก็คงไม่รู้ใจ ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะ ก็ใครมันจะไปเข้าใจ ไอ้เรามันคงไม่รู้หรอก ไม่บอกก็คงไม่รู้ใจ ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะ ก็ใครมันจะไปเข้าใจ ไอ้เรามันคงไม่รู้หรอก ไม่บอกก็คงไม่รู้ใจ โอ้โห
โอ้ย
เป็นไงจ้าวันนี้แดนซ์
มันจะไม่ค่อยเข้ากับพวกเราเลยครับแต่วันนี้ ผมคิดมากเลยนะบอกว่าเพลงนี้อยากให้ ร้องคู่กับพี่ตีนาสักเพลง
พี่ต่ายพิจารณาเหรอ อะไรเนี่ย เราเท่ากันมาพิจารณาอะไรอ่ะ
ไอ้บอกว่าจะให้เราได้ร้องคู่กันนะครับผมนี่คิดมากเลยเพราะว่าใครๆก็รู้ว่าคุณตีนาเนี่ยเป็น Queen of Dance ทีนี้สายล็อก เจอแบบ มาขอให้ร้องเพลงล็อกด้วยก็คงลำบากก็เลยปรับตัวบอกเออเพลงของพี่เจเขาก็เข้าท่าดีเหมือนกันนะครับ แต่วันนี้นอกจากจะดีใจแล้วเนี่ย ตีนาเชื่อไหมมีแฟนเพลงเขาฝากคำถามมา ถึงตีนาเขาอยากอยากรู้จริงๆว่า อะไรรู้ไหม เขาอยากรู้ว่าทำไมถึงไม่ แต่งงาน
โอ้โห อยากโดนเป็นเจ้าของ อยากมีคนจับจอง ยังโสดอยู่นะคะ รออยู่นะคะ <laughs> ตามนั้น
ก็คงหายสงสัยกันไปนะครับสำหรับคนที่ฝากคำถามนี้มา
ค่ะ แต่ตอนนี้เนี่ย เเรายังมี อีกยาวมาก
ยาวมาก
เซตต่อไปเนี่ยจะเป็นเซตที่แบบว่าเป็นเพลงเร็ว ยาวเลยนะคะ เราจะกลับมาเต้นกันอีกสักรอบหนึ่งยังไหวไหมคะ พี่ตายเสียงแผ่วแล้วท่าทางจะเหนื่อยแล้ว เหนื่อยใช่ไหมคะ ไม่เหนื่อยเหรอคะอังั้นขอเสียงอีกนิดนึงได้ไหมคะ โอเคยังได้อยู่นะ อ่ะถ้ายังได้พลังมีอยู่ขอช่วยยืนให้ยืนให้ดูหน่อยได้ไหมคะ ว่าขายังแข็งแรงกันอยู่หรือเปล่า อ่า
ทรมานฉันไปถึงไหน
ไหนดูซิหนอบแล้วข้างบนยืนได้ไหมคะ อ่ะพอเรายืนแล้วตอนนี้ ลองดูซิว่าเสียงยังใช้ได้อยู่อ่ะขอเสียงหน่อยแล้ว โอเค อย่างนั้นเราไปกันต่อเลยค่ะ
สู้สู้